นกดื้อ ลงมาเลย พ่อยังประกอบกรงไม่เสร็จเลยลงมาเลยลูเฟ่ ยัง ลงมาเลย เดี๋ยวเหล็กก็เสียบ บินขึ้นมาทำอะไรฮะบินขึ้นไปทำอะไร กรงมันยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวโดนเก็บเข้ากรงอ่ะ
มา
ดื้อ ลงไปเลย ให้กรงเสร็จก่อน
เร็วปล่อยมา
แน่แน่แน่ยังจะชิมนู่นชิมนี่อยู่นั่นแหละ
เออ อะไร ดื้อจริงเลย
เอาไปเก็บเลยพ่อเอาไปเก็บเลย
อืม อืม
ต้องเววายไม่ต้องเววาย
อืม อืม
ต้องเววาย
อืม
ลงไปก่อนเลย
อ่ะ เร็ว เร็ว อ่ะ
พี่เลี้ยงหลับ ต้องมาโวยวายเลย
อึ๊บ